มันอยู่ในรูนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีรูอีกรูหนึ่ง เออมึงไปทางนู้น
ใครอะ
ใครวะ ใครครับ
ครับ ฮะ
แป๊บหนึ่งมึงอย่าเพิ่งโฟกัสมัน มันคือใครวะเนี่ย
ไม่ใช่ คุณคือใครครับ คือ
สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ใน ก็คือที่ผมจะพา ไอ้หมวกแดงแล้วก็ไอ้มังคุดก็คือมันอยากเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้ดำใช่ไหมใช่ไหมหนู
ครับ
เป็นไอ้หมวกดำนะเพราะว่ามันเสนอให้ผมว่าเปลี่ยนชื่อมันเป็นหมวกดำนะนี่มันก็มาแล้วทุกคนเห็นไหม นี่เราดูโอ้ผมอันนี้ผมตอนที่ผมเจอทีแรกนะผมงงเลยคือแบบ มันเก็บผมได้เนียนมากนะทุกคนเก็บแบบ ได้เยอะนะนี่คือเปิดมันที่ผมแบบยาวเฟ้ยเลยอะแบบโคตรยาวนะ แล้วก็ตอนนี้ไอ้นู่น ไอ้หมวกแดงก็เดินมาเร็วมานี่เร็ว นี่เพราะว่าผมให้พวกมันโพกหน้าโพกอะไรนะดู นี่หมวกแดงของจริงนะทุกคนดู แล้วก็วันนี้เราทั้ง3คนก็จะบุกบ้านไอ้จอมขมังเวทกันนะอุ้ยมีคนมาต้อนรับเราแล้วทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผม และไอ้หมวกดำแล้วก็ไอ้หมวกแดงด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันเมื่อกี้ผมเจอหมาขึ้นมาตรงนั้นด้วยนะ หลังนี้พวกเองเข้าไปสำรวจดูนะ
โอเค
นี่หมวกดำกับหมวกแดงนะหมวกนี้ผมหาให้ไอ้นู่นนะไอ้หมวกดำก็คือน้องมังคุดนะทุกคนอย่าจำผิดไปนะน้องมังคุดก็คือลูกไอ้บุญน้อยนะแต่แค่น้องอยากใส่หมวกเพราะว่าอยากเลียนแบบไอ้หมวกแดงมันนะเข้าไปดูทีละคนเลยเจอป่ะ แต่ละคน ถ้าไม่มีก็ ออกมา
บ้านเราเนี่ยเหรอที่บุญน้อยโดนอ่ะ
หลังนู้น มีหลังหนึ่ง ไม่เหมือนมีคนด้วยว่ะเออฝั่งนู้นเป็นหลังเออหลังนู้นน่ะมึงกล้าไปเปล่า
เอาหลังนู้นน่ะ กล้าอยู่แล้ว
เออมึงลุยดิมึงลุยดิ แล้วหนึ่งทุกคนผมขอเช็คกล้องก่อน ไป
วันนี้จะแก้แค้นให้พ่อ
เออจะเจอมันบ่อยพวกเนี้ยไม่ค่อยอยู่กันหรอก
พรุ่งนี้มันกลัวผมแน่ๆเลยพี่
ใช่ป่ะ
ใช่
ให้เดินไปช้าๆนะเว้ยไปซุ่มดูก่อน
มันอยู่ในรูเหรอวะ
ไม่รู้อยู่ในรูป่ะแต่ที่กูเจอมันประจำนะมันชอบอยู่ในรูกันวะ บางครั้งนี่ผมยังไม่ได้ซื้อให้น้องเลยนะทุกคน เราจะซื้ออยู่นะ ฝั่งนู้นมีคนด้วยนะ เอ็งไปเดินดูกันรอบๆก่อนนะคนละฝั่งเลยสองคนนะคนละฝั่งเลย เดี๋ยวพี่เข้าไปในตัวบ้านก็ได้
ผมเจอนะผมจะแก้แค้นให้พ่อ
เออ
เอาให้เละเลย
ใช่ไหม มันต้องอย่างนั้นสิวะ
มันอยู่ในรูนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีรูอีกรูหนึ่ง เออมึงไปทางนู้นเอ็งไปทางนี้เอ็งไปทางนี้ ไอ้ดำไอ้ดำลงไปทางนี้ มึงลงไปทางนู้นนะหมวกแดง
ไอ้รูนี้เป็นรูเหรอแต่มัน
รูนี้มีมึงกล้าลงเปล่า
ไม่กล้ามันมีน้ำอยู่
ก็ใช่ไงกูอยากลงสักวันหนึ่ง เออข้างล่างมันจะมีห้องโถงด้วยนะ หาดูพวกมัน ต้องแอบอยู่สักที่หนึ่งเนี่ย
ใช่ พ่อและเพื่อนมึงเนาะ เออ ลงโหหน่อยเนาะนั่นมันจะอยู่ตรงไหนวะ รู้นี่ไหม
เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาทางนี้พวกเองขึ้นบ้านมาเลย เข้ามาในบ้านเลย เอาจะขึ้นช่องนี้มาจับมือพี่ก็ได้มา
โอ้
ทางนี้เออเดี๋ยวคนมา
เจออะไรกันนะเนี่ยเมื่อกี้
มึงเหยียบท่อนะ เออระวังเหล็กด้วย
กูได้กินอะไรวะกูขึ้นมาทัน
กินยังไง
เหม็นมากเลย กินมันอาฆาตยังไงก็ไม่รู้
มึงเตรียมตัวกันได้เลยนะ นี่ลงกันไปลงเลยลงเข้าไปดูเนี่ยพี่เจอมันอยู่ในนี้แหละ ไปลงต้องลงไปพร้อมกันด้วย
แค่กินก็รู้ว่า
คือ
ทางข่าว
เออถูกต้อง ไปไหนลงไปดูเดี๋ยวพี่ตามไปเจอไหมถ้าเจอพวกมันเดี๋ยวพี่รีบตามลงไปเลย ทีละคนนะ
ขอให้เจอพวกมึงเถอะ
เออ ระวังระวังระวังเหยียบไม้ลงมาในหมวกแดงเพราะว่าเดี๋ยวมึงจะเจ็บ
หรือว่ากินหมาเน่า
มีปะ
ไม่มีเลยพี่
มันมีห้องโถงอีกด้านในนะ
ไม่เจอแล้ว
กลิ่นแบบ เออขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะ เหม็นจริงกูอยู่ข้างบนกูยังได้กลิ่นเลย
พี่ต้องลงมาดู รีบขึ้นเลย กูไม่ไหวแล้ว
เป็นไร ฮะ
มันโดนดึงมันโดนดึง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีเหรอ
มี
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้มันดึงผมอะ
อยู่ตรงไหน
มันอยู่ช่องเนี้ยแต่เฉยช่องเนี้ย
อ๋อมีช่องหนึ่งใช่ไหมล่ะ
เพราะตอนแรกพวกกูไม่เห็นเลยมันข้างในมันมืดเลย
มืดดำปิดเลย
เดี๋ยวลงไปดูทีนึงแบบว่าจะเจอไหม
พี่ต้องลงไปดู
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้มันดึงผมอะ เนี่ยผมได้หนึ่งหมัด
แต่กลิ่นแบบไม่กล้าลงเลยวะ เฮ้ย มึงออกมาเถอะ
ขึ้นมาตัวกูข้างบนนี่มา
เออ กลิ่นแบบใครจะลงก็ลงเลยนะ มันอยู่กี่คนเมื่อกี้
คนเดียว
เห็นคนเดียวใช่ป่ะ
ใช่ ผมก็เปิดไปให้มันหมัดเดียว
ไอตัวจี๊ดเปล่าวะหรือว่าไอตัวที่ผมเก็บร่างมันไว้วะ
ผมว่าน่าจะใช่นะมันกลิ่นเน่าๆอะไรก็ไม่รู้
ใช่ไหมรอบที่แล้วผม
แต่ว่ามันจับขาผม
พี่ อ๋อ
ต่อยมันหนึ่ง
รอบที่แล้วอ่ะพี่ใช้ไม้อะตีมัน อยู่ป่ะ เงียบไปเลยด้วย
มันน่าจะแอบ
เนอะ
มันอยู่คนเดียวมันคงไม่กล้า
มันกล้าอยู่ได้ไงวะเนี่ยกินไม่หอมหอม
เนอะอยู่ แม่งไปไหนกันหมดปะ
ไม่เจอ
เพื่อนมันมีอีกกี่คนวะ ทั้งหมดเดี๋ยวมีกี่คน
ไอ้ตรงนี้นี่น้ำมันมาจากไหนอะ
กูก็ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย กูเจอกบ
ไหนโอ้ยมีหนูด้วยด้วยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ช่วยป่ะช่วยป่ะ
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
นี่ลูกหนูนะไอ้บุญน้อยมาช่วยดิ
บุญน้อยไม่อยู่
บุญน้อยไม่มา
โอ้ยวะ
พ่อมีอยู่พ่อ
ขออภัยขออภัยทุกคนไอ้หมวกแดงกับไอ้บุญน้อยผมชอบจำผิดนะเองจับนี่นะ
มันตายยังวะ
ยังกูยังมันยังดิ้นอยู่
ดิ้นอยู่มันยังดิ้นอยู่จับเขียนขึ้นมาด้วย
นี่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
เขียนนี่
จับเลยมันน่าจะ พัดตกลงไปนะ
ตรงๆนะคนหมวกแดง
มึงถึงป่ะเดี๋ยวกูจับเอง โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลูกหนู เฮ้ย โอ้ย
หนูมันว่ายน้ำ
มึงจับให้กูเดี๋ยวกูจับมันเอง โอ้วิ่งโคตรไวอ่ะ
อันนี้มันหนูภาษาอะไรเนี่ยว่ายน้ำได้ด้วย
น้องน่าจะว่ายน้ำน่าจะตกกันนะแล้วก็
ได้ยังวะ
โหดูมันเป็นลูกหนูอยู่เลยนะ เฮ้ย ทุกคนดูเห็นไหม นี่นะเป็นลูกหนูนะ
เฮ้ยพี่นี่มันหนูเลย
ทำไมปากมันยาวจังวะ
ใช่พี่
ดูทุกคนดู
หนูเลยน่ารักจังวะพี่
ตามันกระติดหนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นหนูในบ้านนะทุกคนดู
แล้วเราจะปล่อยไว้
ตั้งแต่เกิดมาไม่
ตรงๆ
ตรงไหน
เคยเจอ
นะเล็กกว่านิ้วโป้งผมอีกนะดูดิ
หนูก้อยเอ้ยเหลือเพื่อนกันเราเอามาพร้อมกันปุ๊บ
<laughs> ตบมือก็ได้อ่ะเออเนี่ยปล่อยเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้เอ้ยมึงว่าจะลงห้วยเปล่าวะ เพราะ
ปล่อยในบ้านดีกว่ามั้ง
เออไปปล่อยในบ้านเลยจับที่อยู่เนี่ย
ลองตุ๊กแกกินนะพี่
ไม่หรอกนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โคตรเนียนอ่ะ
โคตรไวเลย
เขานี่ไปแล้วไอ้เหี้ย ยกเลยยกเลย
ไม่ใช่มียกขึ้นมาเลยพี่
จับเลยจับเลยจับเลยคุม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  เออน้องห่างน้องขาดนะ ไป
ไม่ปล่อยเลยพี่
ปล่อยเนี่ย เออปล่อยไว้ในบ้านไปไหนละ
นี่มันกัดกู
เออปล่อยไป ใช่เหรอเออปล่อยปล่อยปล่อยแค่นี้แหละ
มันร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ใช่เหรอ อ๋อน้องไปแล้วนะ
ไปบายบายนะเจอกันใหม่
งั้นเดี๋ยวเรา
มันกัดกูด้วย
ต้องพักกันแป๊บหนึ่งแล้วทุกคนรอดูกันนะต้องสำรวจดีๆเพราะว่าตรงเมื่อกี้มันอยู่นะ ไปงั้นเดี๋ยวเรา
ไอ้หนูตัวนี้มันลูกน้องของมันบอก ไม่แน่ใจนะ
ไม่น่าใช่มั้งลูกน้องมีหนูนี่ไม่ใช่หรอ
ใช่เลยมั้งกูโดนกัดเลยอ่ะ
แบบ มันเป็นกล้องวงจรของพวกมันนะ แบบเก็บไว้ดู
เหรอ
อันตราย
เอาแล้วมันจะดูได้ยังตกน้ำนั้นแรก
เออนะคิดดิ
โง่จริงๆโง่ทั้งคู่
โอเคงั้น เดี๋ยว เราขอนั่งแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวว่าจะลงไปในหลุมนั้นนะทุกคนเพราะว่า ไอ้นี่นะไอ้ดำมันเจอนะ ไป นี่ทุกคน เราว่านะ เราจะไปป่วนมันกันในถ้ำใช่ไหม ไป ไอ้ดำไอ้แดงลุยกันเถอะ เราจะเข้าไปป่วนมันในถ้ำนะ เพราะว่าถ้ำที่มันอยู่นะเราจะ ไม่รู้ว่าลองดูว่ามันจะออกมาเปล่าแต่ ผมยัง ที่ผมบอกไปนะทุกคนว่า ผมจะเอาปิงปองมาเล่นงานมันนะแต่ก็ยังไม่ได้มาสักทีหนึ่ง ถ้าปิงปองนี้น่าจะ รู้เรื่องอ่ะ
เมื่อกี้กูเดินลงมาได้ยินเสียงแถวเนี้ย
เสียงยังไง
เหมือนมีคนคุยอะไรกันก็ไม่รู้อะพี่
ด้านในเหรอ
ใช่
ใช่
คล้ายมีคนคุยกับหนู
หนู
ใช่
ใช่เหรอ
จุ๊บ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 อะไรพวกนั้นน่ะ ผมว่าใช่ละไอ้หนูตัวนั้นน่ะ
แถมมันกัดกูด้วย
ไหน เข้ามา
ไม่เข้า โดนตรงนี้ตรงนี้
ไม่แน่นะเว้ย
เมื่อกี้น่าจะฆ่าทีเดียวเลย
บางอย่างเราก็อาจจะไม่รู้นะทุกคน เฮ้ย ออกมาดิ สะเทือนนะมึงลองพูดแบบกระแทกลงอ่ะ ไปเดี๋ยวลองตาม
ว่ามันน่าจะรำคาญ
แม่งอยู่ไหนกันหมดวะ
แล้วนี่ขึ้นมากี่รอบแล้ว
นี่คือตอนนี้คือฟ้ามืดไปหมดเลยนะ
พวกมึงมาหามันกี่รอบแล้ว
หลายรอบเลยดิ ดูดิฟ้ามืดไปเลยนะ
โอ้ ว่ามันน่าจะต้องเข็ด หนีไปหรือว่าแอบนั่นแหละ
เฮ้ยพี่นี่ใครอะ ใครอะ
ใครวะ ใครครับ
ใคร
ไอ้จอมขมังเวทมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว
ฮะ
ไอ้จอมขมังเวท
เดี๋ยวพี่ไปคล้ายคนเมืองลับแลเลยนะ ฮะ
อะไรนะครับ
ไอ้จอมขมังเวทมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ
ไม่ แป๊บหนึ่งมึงอย่าเพิ่งโฟกัสมัน มันคือใครวะเนี่ย
ไม่ใช่ คุณคือใครครับ คือเดี๋ยวมาบอกกับเราแค่นี้ละ
เออ
คือเอา
เอา ไม่จอมขมังเวทไม่ได้อยู่ตรงนี้จริงเหรอวะ เมื่ออาทิตย์ก่อนกูยังมาเจอมันอยู่เลยนะ
พี่
คือ
ใครวะน่ะ
เจ้าของบ้านแบบพี่
เฮ้ยแล้วมันรู้ได้ไงว่าจอมขมังเวทไม่ได้อยู่ตรงนี้ กูไม่กล้าตามว่ะ
ไอ้จอมขมังเวทนี่ใครวะ
ไปนู่นแล้วนะ
อันตรายนะ
ไก่นี่แหละไอ้ที่กูจะพาเพิ่งมาดูอ่ะ
หัวหน้ามันเหรอ
เออหัวหน้ามัน เป็นจอมขมังเวทไง
อย่าบอกว่า
ก็คือมันทิ้งลูกน้องมันไว้คนเดียว
อันนี้กูก็ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้นะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะอาจจะเป็นตัวที่กูทุบก็ได้เพราะว่า กูทุบนี่กูว่าไม่น่ารอดอ่ะที่กูทุบอ่ะนะ นี่มันน่าจะฟื้นหรือเปล่านี่ผม
ผมว่ามันน่าจะฟื้นนะ
ไม่รู้นะทุกคน
เพราะลูกพี่มันลงยันต์อยู่ไม่ใช่เหรอ
เออใช่พ่อเองเล่าให้ฟังใช่ปะล่ะ
ใช่พ่อบุญน้อยเล่าให้ฟัง
ใช่ลูกพี่มันลงยันนะ ก็ไม่แน่นะทุกคนไอ้หมวกดำมันอาจจะพูดถูกนะ คือเนี่ยมาบอกแค่นี้เหรอเรื่องเมื่อกี้คือใครวะกูอยากรู้ว่ะ
คนลับแลป่ะพี่
เดินมาจาก ถือมีดดีๆนะเอานี่นะมีดนะไอ้หนูก็เตรียมไว้เนาะ เมื่อกี้เดินมาจากทางนู้นเนาะ
อืม น่ากลับไปทางน่าจะวน
เออ
แต่เมื่อกี้ผมเห็นมีเขาด้วยนะ มีเขาคล้ายๆเขาเก้งเขากวางอะ
เข่าหรือว่าอะไร
แบบอยู่ข้างหน้าเลย
แต่ว่ามันอยู่ตรง ผมว่าคนลับแล
ใช่ทำไมกูใช่เหรอทำไมกูเห็นไม่ชัดเลยวะ
ผมเห็นชัดเลย ผมว่าใช่นะคนลับแล
ใช่เหรอ
มาเดินเพี้ยนข้านอย่างเงี้ย
ก็คือนี้ในป่าเลยนะทุกคนในป่าจริงนะ
อ๋อพี่ผมเข้าใจแล้ว
อะไรวะ
คนลับแลน่าจะจัดการไปแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่แล้วมั้ง เห็นคนลับแลแน่ๆเลยคนนั้นเมื่อกี้
นี่ก็ไม่แน่ใจนะเราอย่าเพิ่งไปตีความมั่วนะเราต้องเอาความจริงไว้ก่อนนะแต่เมื่อกี้นี่มันมาบอกเราว่านะคนจอมขมังเวทไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
คืออะไรนะ
แต่นี่คือเริ่มสงสัยอยู่สองอย่างผู้หญิงคนเมื่อกี้คือใครแค่นั้นแหละ
ไปที่เป็นที่เถอะ
ทำไมวะ
แตน
ไหน
ตรงข้างใต้เดี๋ยวพี่
เออไหวเฮีย
เดี๋ยวนะ
ต่อยเองเหรอ
ไม่ต่อย
ไอ้เนี่ยนะ
อ๋อดูทุกคนเห็นไหมตรงนั้นเลยนะ
ไม่กล้านั่งด้วยได้แหละ
มัน <laughs> ดีผมนั่งผมไม่โดนนะแล้วเองโดนต่อยหรือว่ามันบินมาตอม
มันบินมาตอมขาผม
แล้วเองบอกอะไร
รังใหญ่ซะด้วยเนี่ยอันเนี้ยรังเก่ามัน
วะ เออนี่หลังโอ้แตนอยู่เนาะ
รังใหญ่ซะด้วยนะ
ไป
ไปพี่เราไปกันนะ
เดี๋ยวตรงนี้
เดินแล้ว
แล้วคือมันไม่อยู่แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่คือใครกันแน่วะ
ปริศนาจริงๆนะ
นะ นี่คือมันมาแบบผู้หญิงคนนั้นรู้ได้ไงนี่ผมไม่รู้น่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นเมียมันวะ อาจจะเป็นไปได้ด้วย
เมียมันแต่งตัวสะอาดกว่ามันอีกด้วย
เออก็ใช่ไงดิแต่งตัวแบบเรียบร้อยนะทุกคนเมียมันนะไม่รู้ใช่เมียมันเปล่าวะ
ผมว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็ไม่แน่นะอยู่ๆมาบอกอะไรแบบนี้นะ เมื่อกี้ผมก็ไม่กล้าตามด้วยเหมือนแบบว่า มันมาพูดให้เราแบบว่า สงสัยแล้วก็ให้ตามไปถามมันแล้วก็มันจะล่อเราไปสักที่หนึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้นะแบบพูดประโยคสั้นๆแล้วก็ให้เราไปถามว่ามันไปอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้มันแบบว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้น่าจะเป็นตัวล่อแน่เลยทุกคน
ผมว่าน่าจะปริศนา
ไม่แน่มันแอบดักไว้
เออเพราะว่ามันจะล่อแบบว่าแค่มาพูด ให้เราไปถามไปสงสัยผู้หญิงว่าไปถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้แล้วก็ มันก็จะพาไปแล้วก็ เราอาจจะโดนกับดักพวกมันก็ได้นะ อาจจะเป็นแผนของไอ้จอมขมังเวทอีกทีหนึ่ง ก็เป็นไปได้นะทุกคนทุกคนลองช่วยกันคิดดูเพราะว่าผู้หญิงเมื่อกี้นี้ปริศนาจริงๆนะ อยู่ๆก็มาโผล่แล้วก็มาพูดคำพวกนี้ ทั้งที่ผมไม่เคยเจอนะตรงนี้มีผู้หญิงมาด้วยนะ
ว่าน่าจะใช่ เพราะพวกมึงทำลูกน้องมันมันจะเอาคืน
ก็นั่นน่ะสิ เฮ้ย
ตะอา
กูเริ่มเหนื่อยเลย แต่มันก็แสบเดี๋ยวเราต้องมา ไขปริศนากันอีกทีหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือ
ใช่ ไปดู EP 2นะ
ใช่เรายังไม่รู้เลยนะก็ EP 2ก็มากันรอบหน้าเลยดีกว่า นะ งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจเราทั้ง3คนด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ